สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมคะวันนี้พบกันอีกแล้วค่ะกับช่อง AEY Auto Import นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง AEY Auto นะคะวันนี้ เลิกดีมากเลยนะคะนี่คุณกระทิงนะคะคุณทิงนะคะเป็นลูกค้าของเราเป็นท่านเจ้าของรถ
ครับ
ตัว Alphard SRC Top Hybrid คันนี้นะคะค่ะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณทิงกันนะคะว่าทำไมคุณทิงถึงตัดสินใจซื้อรถกับเราและทำไมถึงเลือกเป็นรุ่นนี้สำหรับวันนี้คุณทิงเห็นไหมว่าโชว์รูมเราลูกค้าเยอะมากวันนี้
ใช่ครับเยอะเยอะมากวันนี้
ใช่ค่ะแล้ววันนี้
เห็นบอกว่าปล่อยรถวันนี้5คันเลย
ใช่
ครับอือฮึ
ค่ะนะคะเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันเลิกดี
ครับ
นะคะก็คือวันนี้ปล่อยรถทั้งหมด5คันยังลงขอบคุณในเพจยังไม่ครบทุกท่านเลยนะคะ
อือฮึ ครับ <chuckles>
ยังไงก็เลยต้องขออนุญาตคุณทิง
ครับ
มาเล่านิดหนึ่งนะคะว่าทำไมถึงตัดสินใจเลือกซื้อรถกับ
ครับ
AEY
ครับ
คะ
ก็ติดตามทาง Facebook มาประมาณ2เดือนนะครับ
2 เดือนนะคะ
ก็ดูจากรีวิวดูจาก
ค่ะ
ลูกค้าที่เข้ามาซื้อรถแล้วก็ จากเพื่อนๆที่เขาเล่าให้ฟังอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยก็เลยเข้ามาดูเองทีนี้
ค่ะ
มันรู้สึกว่ามันอบอุ่น
ค่ะ
ไม่เหมือนที่อื่นอย่างที่เราเคยไปมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อไม่เหมือนโชว์รูมรถ
ใช่ก็มาวันนั้นก็ตัดสินใจจองเลยครับ
ค่ะค่ะก็คืออย่างที่เอ๋เคยพูดทุกครั้งนะคะในไลฟ์เนี่ยเอ๋ก็จะพูดอยู่ตลอดและลูกค้าหลายท่านก็พูดนะคะแทบจะทุกท่านเลยว่ามาที่นี่เหมือนครอบครัวไม่อึดอัดนะคะว่า
ครับ อืม ครับ ครับ
มีคนที่แบบลูกค้าบางคนบอกมาจากต่างจังหวัด
อือฮึ
ก็แต่งตัวกลัวเรื่องแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยบอกเลยไม่มีค่ะ
ครับ
นโยบายเราไม่มีนะคะเพราะว่าที่นี่เอ๋สอนพนักงานทุกคนว่าถ้าลูกค้ามาเนี่ยคุณยิ้มได้เลยว่าคุณมีเงินเดือนแล้วแน่นอน
อือฮึ ครับใช่ครับ <chuckles> น่ารักใช่ๆใช่ครับได้ชมด้วยแล้วก็แอบเอาคำพูดไปใช้กับเด็กๆที่บริษัทด้วยเหมือนกัน <chuckles> ครับ
นะคะเห็นบอกว่า ได้ชมไลฟ์นั้นด้วยใช่ไหมคะ อ๋อ ค่ะ ค่ะนะคะยังไงก็ ขอบคุณมากๆแล้วทำไมถึงเลือกเป็นตัว
ครับ
SRC ตัว Top Hybrid เนี่ยคะ
อือฮึ ชอบ สโลแกนที่บอกว่ามันรักษา
สิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อม
อ่าฮะ
ใช่ใช่ครับอือฮึ
ค่ะนะคะก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือว่าตัวไฮบริดตัวนี้นะคะมันจะช่วยในเรื่องของลด
ครับ
มลภาวะเป็นพิษในอากาศนะคะไอ้ค่า
อือฮึ ครับ
PM ที่ตอนนี้มันมีแบบกันมาเยอะแยะถ้าใช้ตัวไฮบริดนะคะ
อืม ครับ
ก็ถือว่าเราช่วยชาติได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ข้อสำคัญก็คือมันเป็นตัว
อืมครับ อะฮะ
ท็อปไฮบริดมันได้แรงม้าที่197 แรงม้าถ้าเบนซินมันจะได้อยู่ที่182แรงม้านะคะแล้วก็มันได้ในเรื่องของประหยัดน้ำมันด้วย
ครับ อืม ครับ อืม
ค่ะแล้วก็ได้ในเรื่องของวงเลี้ยวที่แคบได้เรื่องของความเป็น
อือฮึ
4 wheel ทราบไหมคะว่าตัวนี้ตัวAlphard
ครับ
นะคะ SRC Top Hybrid เนี่ยที่เมืองนอกเลยเนี่ยที่ญี่ปุ่นเลยเนี่ยนะคะราคาทุนมันสูงมากนะคะราคาทุนเกือบ2ล้านนะคะแต่ว่า
อือฮึ ครับ
พอเข้ามาแล้วก็ถ้าตัวเบนซินเนี่ยราคาทุนมันอยู่ประมาณล้านต้นๆนะคะแต่พอเข้ามาในบ้านเรานะคะเนื่องจากว่ามันเป็นตัวไฮบริดนะคะได้รับในเรื่องของ
อือฮึ
ในเรื่องของภาษีนะคะที่รัฐบาลเขามองเห็นว่ามันลดมลภาวะเป็นพิษก็เลยเสียภาษีได้ถูกกว่าตัวเบนซินปกติมันก็เลยทำให้ราคาเนี่ยไม่ต่างกันเยอะนะคะแต่ว่าแล้วแต่คนชอบนะคะบางคนก็
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ไม่กล้าใช้ไฮบริดแต่จริงๆถ้าคนที่เคยใช้แล้วเนี่ยจะรู้เลยว่ามันดีจริงๆนะคะค่ะค่ะยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยแล้ววันนี้มาแล้วเป็นยังไงบ้างคะสำหรับบรรยากาศต่างๆที่มากันวันนี้
ครับ อืม ครับ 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 อบอุ่นมากครับ
ค่ะค่ะ
มาทีไรก็เหมือนเดิมอบอุ่นเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงพนักงานก็น่ารักทุกคนด้วยครับคุณเอ๋รวมถึงคุณเอ๋ด้วยน่ารักมากครับ
เหมือนเดิม <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะเป็นนโยบายเอ๋เลยนะคะสำหรับพนักงานก็คือ
อือฮึ ครับ
พนักงานถ้าเห็นว่าอยู่กับเอ๋นานๆเนี่ยจะเป็นพนักงานที่แบบดูแลลูกค้าอย่างดีแต่ว่าบางคนพนักงานบางคนมาแล้วก็ไปบางทีก็
อืม ครับ
เราเอ๋ค่อนข้างคัดสรรนิดนึงนะคะพนักงานก็คือเน้นเลยค่ะเน้นในเรื่องของการบริการ
อืม ครับ ครับ
ดูแลลูกค้าแบบจากใจเหมือนเอ๋นะคะค่ะยังไงก็เดี๋ยวขออนุญาตยินดีต้อนรับนิดนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวขอเพื่อนๆชมรถคุณคิงหน่อยนะคะ
อืม ครับ ครับ ได้ครับครับ
ค่ะก็ยินดีต้อนรับนะคะคุณคิงนะคะและครอบครัวเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import ของเรานะคะขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัวเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดรับเงินรับทองกลับมาเต็มคันรถเลยค่ะเฮงเฮงัรวยรวยปังปังเลยนะคะค่ะแล้วก็ก่อนหน้านี้นอกจากดูที่
ครับขอบคุณคร บ
AEY แล้วได้ดูที่อื่นบ้างหรือเปล่าคะ
ทาง YouTube ด้วยครับ
อ๋อ
ทาง YouTube ด้วย
ค่ะ
ครับก็เปิดค้นหา search หา Alphard ก็จะเจอ AEY Auto เลยครับ <laughs> ครับ
เหรอคะ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะต้องขอบคุณจริงๆแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะเอ๋มีวันนี้เนี่ยเอ๋ต้องบอกเลยนะคะว่า
ครับ
นอกจากคุณลูกค้านะคะที่บอกต่อซื้อซ้ำและบอกต่อแล้วนะคะเอ๋ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะแฟนเพจทุกคนที่เข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันนะคะทำให้ตัว ไอตัวแฮชแท็กของไอตัว Alphard เนี่ยค่ะมันขึ้นก็คือเห็นลูกค้าพูดหลายคนแล้ว ว่าเวลา search Alphard เนี่ยจะเจอเอ๋ประจำนะคะก็ต้องขอขอบคุณจริงๆมีวันนี้ได้จากทุกๆคนจริงๆนะคะจากลูกค้าจากแฟนคลับและก็จากลูกน้องทุกๆคนที่ช่วยกันดูแลลูกค้าด้วยการบริการจากใจนะคะ
ใช่ใช่ ครับ
ขอบคุณมากๆเช่นกันนะคะ
ขอบคุณครั บ
ค่ะเอ๋ขออนุญาตให้เมย์พาชมรถหน่อยนะคะ
ได้ครับ
ค่ะเมย์พาชมรถหน่อยแล้วก็เดี๋ยวมาสัมภาษณ์นะคะพอดีเรามีลูกค้านะคะ
โอเคค่ะ
กำลังจองรถ Alphard อยู่เดี๋ยวเรามาฟังคำเดี๋ยวจะไปขอสัมภาษณ์คุณลูกค้าหน่อยนะคะว่า
โอเค
เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ลูกค้านิดนึงนะคะว่า ลูกค้าทำไมถึงตัดสินใจจองกับเราแล้วมาที่นี่เป็นยังไงบ้างนะคะค่ะเดี๋ยวชมรถก่อนค่ะ Alphard SRC ค่ะ
ค่ะเรามาชมภายในนะคะ คันนี้จะเป็น รุ่นท็อปไฮบริดนะคะ เครื่อง 2,500 ค่ะ 197 แรงม้านะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ เป็น E4 ค่ะ ภายในจะเป็นเบาะหนัง Nappa นะคะ ปรับไฟฟ้าค่ะ ค่ะ นี้ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ เป็นเบาะหนังเช่นกันค่ะ มาพร้อมกับระบบไฟฟ้านะคะทั้งคันค่ะ คันนี้ลูกค้าได้ติดสครับเพจเพิ่มเติมค่ะ สวยงามเลยค่ะ
นี่
ค่ะ
เรามีอันนี้เรามีของฝากด้วยนะคะ
แล้วก็
คุณกระทิงนะคะ ก็คือเราจะมียาฟ้าทลายโจรนะคะ ฝากไปให้ด้วยในช่วงของ โควิดระบาดช่วงนี้นะคะ เอาไปแบบว่าช่วยกันดูแลกันก่อน แล้วก็อันนี้จะเป็นสเปรย์นะคะ ฉีดหน้านะคะฆ่าเชื้อโรคนะคะ สามารถฉีดพ่นแมสเราได้ด้วยนะคะ ตัวนี้มันทำมาจากพวกน้ำมันมะพร้าวนะคะ เป็นฆ่าเชื้อโรคเลยหน้า แล้วก็สเปรย์ฉีดมือนะคะ สเปรย์ฉีดมือพกพา แล้วก็สำคัญค่ะมี แพ็กเกจของ AEY ด้วยนะคะ แก้วนะคะ แล้วก็ถุงผ้าค่ะ รักโลกร้อน แล้วก็มีร่มด้วยนะคะ กุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
<laughs> ค่ะนะคะเอาละค่ะ
ค่ะ เรามาดู ด้านหลังรถนะคะ คันนี้ได้ติดประตูไฟฟ้าเพิ่มเติมค่ะ
เมย์อธิบายการพับเบาะแล้วยัง
อธิบายเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะการพับเบาะแล้วก็หัวหมอนใบที่3ได้บอกลูกค้ายัง
ค่ะ หัวหมอนอยู่ ใบที่ 3อยู่ด้านหลังค่ะ
เนี่ยค่ะหัวหมอนใบที่3
จะมีถุงเก็บให้ค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
คือตัวนี้ที่มันเก็บเอาไว้ข้างล่างเนี่ยเหตุผลเพราะว่าบางทีถ้าเราขับรถเนี่ยเราจะกลัวหัวหมอนมันจะไปบังเดี๋ยวจะมองข้างหลังไม่เห็นแต่ถ้าเกิดคนนั่ง7คนอย่างเงี้ย
ช่องนี้ก็
ครับ
ค่ะเราก็เอาหัวหมอนเนี่ยเอามาเสียบตรงนี้ได้เลยนะคะ
ก็เก็บไว้เหมือนเดิมได้
เอาละค่ะเดี๋ยวเอกขออนุญาตไปสัมภาษณ์ลูกค้าทางนู้นนิดนึงเมย์อธิบาย ลูกค้าทางนี้หน่อยนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
อธิบายการใช้งานเดี๋ยวเพื่อนๆมาชมกันนะคะเดี๋ยวเอกจะพาไปสัมภาษณ์นะคะกับท่านลูกค้าที่มาจับจองรถกับเรานะคะคุณคิงอย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวเอกกลับมาคุณเมย์พาลูกค้าสอนเรื่องพับเบาะด้วยนะคะค่ะ เชิญค่ะนี่เลยนะคะมาที่เรารถเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ คุณอะไรคะเนี่ย
ผมหมีฮะศรีเมืองฮะมาจากชัยภูมิครับ
คุณหมีนะคะมาจากชัยภูมิแล้วคุณพี่ล่ะคะ
ชื่อสิริวัลค่ะจ้า
พี่สิริวัลนะคะมาจากชัยภูมิใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะเมื่อกี้กันได้มีการจับจองตัวรถเอาผาด
มาด้วยกันค่ะ
อ๋อตัว Alphard ฮะตัว Alphard รุ่น SC ฮะ
สี
SC สีออกน้ำตาลฮะ
อ๋อ ค่ะสวยใช่ไหมคะ
แต่ สวยฮะแต่ที่แรกสีขาวจองสีขาวไปแล้วทีนี้ก็เลยพอดีแฟนมาดูแล้วมาเห็นตัวจริงว่าโอ้สีน้ำตาลเนี่ยมันเป็นสีที่แปลกออกไปอีกก็เลยได้มา ขอเปลี่ยนนะคุณเอ๋ก็ใจดีก็ช่วยเปลี่ยนให้ก็ขอบคุณมากเลยฮะ
ต้องเปลี่ยนได้สิคะนะคะเราไม่ว่ากันอยู่แล้วนะคะแล้วก็
ขอบคุณมากเลยครับ
คุณพี่หมี ติดตามเอ๋มานานแค่ไหนแล้วคะ
โอ้นานแล้วฮะนานมากแล้วก็ศึกษาแล้วก็ได้ดูรายละเอียดเกี่ยวกับรถแล้วมีความรู้ก็จากคุณเอ๋เยอะเลยฮะเพราะว่าเกิดความมั่นใจ
ค่ะ
หลายๆอย่างที่ช่วยแนะนำในการซื้อรถดูปี
ค่ะ
แล้วก็ดูว่าเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนี่ของจริงเลยฮะ
ชัดเจนเลยไหมคะ
ชัดเจนฮะ
ค่ะนะคะ
แล้วก็เกิดความมั่นใจก็เลยถึงกล้ามามัดจำแล้วก็ออกค่ะคุณเอ๋ฮะ
ค่ะค่ะแล้ว มาแล้วรู้สึกบรรยากาศเป็นยังไงคะมาที่นี่
ก็ผิดคาดมาครั้งแรกก็เป็นเก่งๆอยู่เพราะมันมีแต่รถราคา10 กว่าล้าน20 ล้านแต่พอเข้ามาแล้วให้ความเป็นกันเองมากเลยฮะก็เลยมีความรู้สึกสบายใจในการที่จะเข้ามาดูรถมาชมรถฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็มั่นใจในตัวสินค้า
ค่ะเมื่อครู่นี้คุณคิงก็บอกเช่นกันนะคะว่ามาที่นี่ไม่เหมือนกับไปโชว์รูมรถที่อื่นเลย
ฮะ ใช่ใช่
มาแล้วแบบว่าได้บรรยากาศในความเป็นครอบครัวนะคะค่ะยังไงเอกก็ต้องขอขอบคุณมากแล้วมีอะไรจะแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่กำลังสนใจจะซื้อรถที่เอกจำหน่ายอยู่บ้างคะแนะนำโชว์รูม
ฮะ อ๋อ
AEY ได้ยังไงบ้างคะพี่หมี
ฮะเชิญเลยครับเชิญเลยครับที่นี่กันเองฮะแล้วก็รถมีหลากหลายให้เราดูฮะ แล้วก็ถูกใจไม่ถูกใจก็คุยกับคุณเอได้ครับ
เพลินเลยไหมคะดูทั้งวัน
ฮะเพลินฮะจนไม่อยากจะไปไหน
ค่ะค่ะนะคะ
ถ้าไม่ติดรับลูกนี่น่าจะอยู่เลยนะตอนเย็นเนี่ย
ค่ะเลย ใช่แล้วก็โชว์รูมเป็นสัดส่วนไหมคะกว้างขวาง
ใช่ฮะกว้างขวางฮะ
สามารถรักษาระยะห่างซึ่งกันและกันได้ด้วยในช่วงของช่วงนี้
ฮะได้ แล้วอย่างคือสะดวกฮะถ้ามาจากต่างจังหวัดนี่เราขึ้นวงแหวน
ค่ะ
มาแล้วก็สะดวกเลยอยู่ฝั่งนี้พอลงวงแหวนปุ๊บก็เข้ามีนบุรีรามอินทราก็ถึงเลยฮะ
ค่ะ ค่ะนะคะ
เข้าออกง่ายฮะ
ใช่ค่ะก็โชว์รูมเราอยู่ที่รามอินทรากม14ใกล้แยกมีนบุรีนะคะ
ฮะ
สนใจยังไงโทรเข้ามาได้ค่ะ 02-587-4666 หรือ 086-668-1999 รถหลากหลายเลยแล้ววันนี้จะเปลี่ยนเอาคันนี้หรือเปล่าคะ
ฮะ <laughs>
<laughs> นะคะยังไงก็ขอบคุณมาก
นี่แหละ ฮะคุณเอ๋คุยอย่างนี้แหละถึงผมได้ตัดสินใจ
<laughs> ขอบคุณคุณหมีมากนะคะคุณหมีแล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไงแล้ววันรับรถนี่คุณหมีจะมารับที่นี่หรือว่าจะให้ไปส่งคะ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ ผมว่าจะให้ไปส่งฮะ
ได้ส่งกับระบบอะไรคะ
อ่า
เอ
ฮะ
เดลิเวอรี่
เอ๋เดลิเวอรี่ฮะ
<laughs> เมื่อกี้ยังอึ้งอยู่ใช่ไหมคะที่บอกว่า
<laughs>
รถออนไลน์ค่ะ
ขายอะไรนะคะ
ขายรถออนไลน์
ขายรถออนไลน์นะคะบอกว่ามีแต่คนขายครีม
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles>
ใช่ไหมออนไลน์
ทีมออนไลน์แต่นี่คุณเอขายรถออนไลน์ค่ะ <chuckles> รถออนไลน์
นี่ รถออนไลน์ค่ะนี่นะคะมีการันตีได้นะคะคุณเอ๋ขายรถ
ฮะ
ออนไลน์เอเดลิเวอรี่
ออนไลน์
เอเดลิเวอรี่
ส่งรถหรูฟรีถึงหน้าบ้านท่านค่ะค่ะขอบคุณมากมากค่ะ
<laughs> ครับผมครับครับผมสวัสดีครับ
ค่ะพี่หมีเดี๋ยวเอ๋มาใหม่นะเดี๋ยวไปขอปิดทริปกับทางคุณคิงนิดนึงนะคะนี่เลยนะคะรถสวยๆนะคะหลากหลายนะคะที่หลายๆคนนะคะเอ๋ว่าชื่นชอบแล้วก็อยากจะมาชมกันนะคะมาที่เรานะคะเป็นเหมือนมินิมอเตอร์โชว์เลยนะคะ AEY Auto Import ศูนย์รวมรถนำเข้าหรูหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์ค่ะมาที่เราไม่เหงาแน่นอนนะคะ เรียบร้อยแล้วหรือยังคะคุณคิง ค่ะ เอ๊ะคุณคิงคะยังไงเอกขออนุญาตนิดนึงคุณคิงถ้าเกิดว่าตอนนี้มีแบบลูกค้าที่กำลังมองหารถนำเข้าอยู่เนี่ยค่ะ คุณคิงแนะนำ AEY ให้เพื่อนๆได้ยังไงบ้างคะ
ก็ search หานะครับ AEY หรือไม่ก็ search หาคำว่า Alphard ก็จะเจอเพจ
ค่ะ
AEY ขึ้นมาอันแรกเลยแล้วก็คลิกเข้ามาดูได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
แนะนำเลยครับว่าที่นี่ให้ความสุขเราได้จริงๆครับอืม
ค่ะค่ะ
ครับ
ขอบคุณมาก อันนี้ครอบครัวเรานะคะ พี่หมีคุณคิงรู้จักกันยัง อันนี้ครอบครัวเรา
สวัสดี
ครอบครัวเรานะคะ
ครับ
วันนี้มาเจอครอบครัวคุณเอ๋เยอะหรือยังคะ
โอ้เยอะมาก
ค่ะ วันนี้เราเจอครอบครัวเรากันนะคะ เวลาลูกค้ามาก็ส่วนใหญ่ก็พอมารู้จักกันว่าเป็นครอบครัวเดียวกันก็จะดีใจนะคะค่ะ
ครับ อืม ครับ
เอาละค่ะ ถ้างั้นเราลากันเท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ คุณคิงขอบคุณค่ะ พี่หมีขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ ชมรถรอบคันก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณคิง
ครับ
นี่ เห็นหมอนหรือยัง
เห็นแล้ว
น่ารักไหม
น่ารักมากครับ
งั้นอ่านหมอนให้ฟังหน่อยสิคะ สโลแกน
เต็มที่ให้บริการประสานความประทับใจห่วงใยคุณภาพเพื่อมิตรภาพที่ดีตลอดไปยินดีต้อนรับสู่ครอบครัว AEY Auto Import ครับ
ค่ะ หมอนใบเดียวในโลกนะคะ
ครับ
นี่เลยจะมีรูปนะคะ คุณเอกกลางปีกอบอุ้มครอบครัวของท่านอยู่นะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ